สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับผมนะฮะวันนี้ก็มานำเสนอนะครับผมรถ ATV 125cc มินินะครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับผมมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับผม LED 4 ดวงเลยนะครับผมนะครับ เป็น LED นะครับผมทนทานมากนะครับผมไฟหน้าอีก2ครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมเลยนะครับมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย นะครับผม ล้อขนาด 8 นิ้วนะครับผมนะฮะดอกยางใหญ่สวยเลยทีเดียว นะครับผม นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องตัวนี้เลยครับผมรุ่นยอดนิยมทนทานนะครับผมตัวนี้ก็คือรุ่น 125cc นะครับระบบ4จังหวะนะครับผมใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์9591นะฮะเบนซินได้เลยเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยครับผมนะครับและก็ใช้ง่ายมากครับผมตัวนี้นะครับใช้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ใช้ง่ายนะครับผม3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์เดินหน้าก็กดไปครับผมเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับเกียร์ถอยหลังก็นะครับผมกดกลับครับผมจากเกียร์3มา2 1เกียร์ว่างนะครับกดอีกครั้งจะเป็นเกียร์ถอยหลัง นะครับผมนะฮะตัวนี้ใช้งานง่ายมากครับผมนะครับนะฮะ ลูกค้าหรือร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปสามารถดูแลได้เลยนะครับเป็นเครื่องที่คุ้นเคยกันเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับผม นะครับเรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็มาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับผมนะฮะสวยงามมากครับลูกค้าจะได้เซตนี้เลยนะครับพร้อมยางอะไหล่นะครับผมนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับท่อไอเสียปลายคู่นะครับผม นะครับ เป็นท่อไอเสียนะครับ เสียงนุ่มเพราะเลยทีเดียวนะครับผมปลายคู่นะครับโช้คหลังคู่นะครับผมรับน้ำหนักกัน300กิโลเลยนะครับดิสเบรกนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่ครับดูแลง่ายเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับผมสามารถที่จะตั้งโซ่นะได้เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผม ครับ มาดูฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็นะครับ ท่อไอเสียเราจะมีตัว บังกันร้อนให้เรียบร้อยนะครับผมท่อไอเสียนะครับผม ด้านบนนะครับด้านบนตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับเบรกนะครับเบรกหน้าตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะล็อกได้นะครับผมเหมือนเบรกมือรถยนต์เวลาไปจอดบนเนินหรือทางชันนะครับกดล็อกได้นะครับผม เหมือนเบรกมือรถยนต์เลยนะครับแล้วก็คันเร่งนะครับบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผมนะครับใช้ง่ายทนทานไม่หักแน่นอนครับผม นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับสตาร์ทมือนะครับผม เป็นระบบสตาร์ทไฟฟ้าด้วยมือนะครับผมนะฮะฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเบรกหลังนะครับผม เบรกหลังตัวนี้ก็ล็อกทางชันได้นะครับล็อกสามารถจอดทางชันได้นะฮะล็อกเหมือนเบรกมือรถยนต์นะครับผมนะฮะล็อกไว้เลย นะครับผมนะฮะ แล้วก็นะครับที่เปิดไฟหน้านะครับผม นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม สัญญาณแตรนะครับผมตัวนี้มีให้เรียบร้อย นะครับหน้าปัดนะครับผมหน้าปัดมีตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับเกียร์ N เกียร์ว่างนะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับผมมีสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็สัญญาณเปิดไฟหน้านะครับผม นะครับตัวนี้เป็น รูกุญแจนะครับ ถังน้ำมันนะครับขนาด3ลิตรนะครับเป็นถังเหล็กอย่างดีครับผมนะฮะ เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ก็591เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกนะครับผม นะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทกันขโมยด้วยนะครับผมนะฮะรีโมทกันขโมยตัวนี้นะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะกดสตาร์ทเครื่องที่รีโมทได้ด้วยนะครับผมนะกดที่ปุ่มนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ2ครั้งนะครับผม สตาร์ทติดง่ายมากเลยทีเดียวนะครับผม ครับ ไฟเบรกหลังขนาดใหญ่นะครับผมนะครับ แล้วก็กดหยุดเครื่องนะครับได้ที่ตัวนี้เลยครับตัวที่ปลดล็อกนะครับผม ใช้ง่ายเหมือนรถยนต์เลยครับผม นะครับชุดนี้ก็จะไปพร้อมกับรถนะฮะส่วนลูกค้าจะได้สินค้าตามคลิปเลยนะครับผม นะครับ นะฮะลูกค้าสนใจนะครับผมสามารถทักมาสั่งได้เลยนะครับผมนะครับกทมส่งฟรีต่างจังหวัดมีค่าส่งต่างจังหวัดที่ไปส่งนะครับผม นะครับ ทักทั้งเบอร์โทรและไลน์นะครับ0618933976นะครับลูกค้าสนใจทักมาสั่งกันได้เลยครับขอบคุณครับ